น่ารักจังวะ ยังเด็กอยู่นี่วะ
เออ นี่ พี่จะทำอะไรหนูเหรอคะ
เปล่าจ้ะ พี่ไม่ได้ จะทำอะไรหนูหรอกจ้ะ พี่เห็นน้องมานอนอยู่ตรงเนี้ย พี่ก็เลย อยากจะช่วยน้องอ่ะ
พี่ ช่วยหนูด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพี่ช่วยน้องเองจ้ะ ลุกขึ้น เราไปจากที่นี่กันเถอะ เฮ้ย น้อง นี่น้องทำอะไรเนี่ย
คือ หนูขอโทษค่ะพี่ หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะ คือ หนูแค่อยากได้เงินกลับบ้านค่ะ
ถ้าน้องอยากได้เงินเนี่ย น้องขอพี่ดีๆก็ได้ อย่ามาขโมยเงินแบบนี้สิ พี่ไม่ชอบ อ่ะนี่ พี่ให้ เอาไว้กลับบ้าน
ขอบคุณค่ะพี่
พี่ว่า เดี๋ยวน้องไปกับพี่ดีกว่า
พี่ จะพาหนูไปไหนล่ะคะ
แถวนี้มันอันตราย ถ้าน้องอยู่คนเดียวนะ เดี๋ยวมันจะไม่ปลอดภัย เดี๋ยวพี่ไปส่งหนูที่บ้านเอง
หนู ไปกับพี่ก็ได้ค่ะ
งั้นเราไปกันเถอะจ้ะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ลงออกมาจากรถเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่แกจะพาน้องเขาไปไหน
เธอเป็นใครเนี่ย มายุ่งอะไรด้วย
ฉันเป็นใครแกไม่ต้องรู้หรอก แล้วนี่ แกจะพาน้องเขาไปไหน
ผมก็จะพาน้องเข้าไปส่งบ้านไง
หน้าอย่างแกเนี่ยนะจะพาน้องเขาไปส่งที่บ้าน ฉันว่าแกจะไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายน้องเขามากกว่า
เงียบๆหน่อยสิคะพี่ หนูปวดหัว หนูจะนอน
น้อง น้องต้องไปกับพี่นะ ไอ้ผู้ชายคนนี้มันไว้ใจไม่ได้
ไม่เอาค่ะ หนูจะไปกับเขา
ได้ยินไหม น้องเขาจะไปกับผม เธอกลับบ้านไป
น้อง น้องคะ น้อง น้องต้องไปกับพี่นะ น้อง เฮ้ย น้อง เฮ้ย
น้อง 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 ได้ยินพี่ไหม
คุณตำรวจคะ คุณตำรวจคะ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ
น้องครับน้องใจเย็นก่อนนะครับใจเย็นๆค่อยๆพูดนะครับ น้องมีอะไรหรือเปล่า
มีคนลักพาตัวเด็กค่ะ
ลักพาตัวเด็ก
ใช่ค่ะ คุณตำรวจต้องช่วยเด็กคนนั้นนะคะ
ได้ครับแล้วเขาอยู่ตรงไหนครับ
ทางนี้เลยค่ะเชิญค่ะ ทางนี้ค่ะ
น้อง น้อง ถึงบ้านแล้วนะครับ
อยู่เดี๋ยวนี้นะ คุณตำรวจคะ คนนี้แหละค่ะ ที่ลักพาตัวน้องคนนี้ไป
ผมไม่ได้จะทำอะไรน้องเขาเลยนะครับ
หลักฐานคาตาขนาดนี้ ยังจะมาแก้ตัวอีก
ผมไม่ได้ลักพาตัวนะครับคุณตำรวจ
ผมขอจับคุณข้อหาลักพาตัว ปล่อยน้องเขาเดี๋ยวนี้
น้อง น้อง ไม่เป็นอะไรแล้วนะคะ พี่มาช่วยน้องแล้ว
โอ๊ย โอ๊ย คุณตำรวจครับผมไม่ผิดนะครับปล่อยผม
เอามันเข้าคุกไปเลยค่ะคุณตำรวจ
ยายอัน นี่แกจะพาลูกสาวฉันไปไหน
คุณหญิง
แกลักพาตัวลูกสาวฉันเพื่อไปเรียกค่าไถ่กับฉันใช่ไหม แกนี่มันเลวจริงๆเลยนะ ปล่อยลูกสาวฉันเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณหญิง ไอ้ผู้ชายคนนี้ต่างหากค่ะที่ลักพาตัวคุณหนูไป
ผู้ชายคนนี้เขาช่วยลูกสาวฉันไว้ต่างหากล่ะ
นี่มันเรื่องอะไรกันครับเนี่ย ผมงงไปหมดแล้วนะครับ
เรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะคุณตำรวจ ยายเนี่ยมันเป็นแม่บ้านที่บ้านของฉันค่ะแล้วมันจับตัวลูกสาวฉันไปเพื่อที่จะไปเรียกค่าไถ่ ย ยายอัน ยายอันจะพาลูกสาวฉันไปไหนเนี่ย
จะเรียกค่าตัวสักเท่าไหร่ดีนะ โทรมาทำไมวะ ฉันไม่ยอมให้แกมาขวางทางฉันหรอก
พี่ออน
สวัสดีครับ ใช่แม่ของน้องเจ้าของโทรศัพท์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ คุณเป็นใครเหรอคะ
เอ่อ คือผมเห็นน้องเขานอนสลบอยู่ข้างทางครับ
จริงเหรอคะ
ใช่ครับคุณแม่ เอ่อ ผมขอที่อยู่ได้ไหมครับ เดี๋ยวผมพาน้องเขาไปส่งที่บ้าน
ได้ค่ะได้ค่ะเออ เออบ้านฉันอยู่ตรงโพธารามซอยแปดไม่ทราบว่าคุณรู้จักไหมคะ เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นอย่างที่ฉันพูดเนี่ยแหละค่ะ
ปล่อยผมได้ยัง
เอ้ย เดี๋ยว จะรีบไปไหน
ปล่อยฉันนะ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
ทำผิดขนาดนี้ยังจะบอกว่าไม่ได้ทำเหรอไปชดใช้กรรมในคุก
เฮ้ยไม่ไปฉันนะ
ไป
ไม่ ไม่ ไม่
ออนลูกไม่เป็นไรแล้วนะลูกนะปลอดภัยแล้วนะลูก อุ้ย บุญรักษานะลูกนะ อุ้ย ขวัญเอ้ยขวัญมา ขอบคุณคุณมากเลยนะคะที่ช่วยลูกสาวฉันไว้
ไม่เป็นไรครับ เจอคนตกทุกข์ได้ยาก มันต้องช่วยเหลือกัน สังคมเราเนี่ย จะได้น่าอยู่ขึ้นนะครับ